สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่9กรกฎาคม2567พี่น้องบรรยากาศคึกคักก่อนรับชมฝากพี่น้องอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังชาแนลเฮานำเด้อพี่น้องเนาะแชร์กันให้แน่พี่น้องเนาะแชร์กันหลายๆเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสมหวังชาแนลเฮามีกำลังใจในการพาพี่พาน้องออกลุยโคลนรับชมบรรยากาศรับชมราคาอัปเดตราคาให้พ่อพี่น้องได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะกดแชร์ให้หลายๆพี่น้องเนาะห้อยองค์ได้ควายงามมาป้าพี่น้องอ่ะ ขออนุญาตถ่ายทำห้อยองค์งามยาวสูง100เกือบ150ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
คอลเซ็นเตอร์ดูดไป120,000เลยนี่
งามอีหลีพี่น้องพูดอ่ะ
เออ แมนอยู่พี่แมนอยู่มัน
เปิดเท่าไหร่ห้อยองค์
โอ้ยมันหนักแมวหลายแมวมันโอ้ยไอ้ออกแยกไปกับไปน้ำแม่มัน นั่นล่ะนะซ้ำไว้ว่านะเพราะว่าแม่มันยังอันหลายหลาย ป่วยสื่อแสนกว่าเนาะ
แม่ลูกกันสวะ
เออลูกเทพบุตร
โอ้ลูกเผือกโอ้แม่ลูกลูกเผือกลูกเจ้าเทพบุตรสีเผือกพี่น้องลูกไส้รอครับพี่น้อง
เอกสารครบเลยครับ
ปาดมีเอกสารครบเรียบร้อย
ฮะ บ่ท่านได้สม บ่จากพ่อเพราะว่าเอามาว่าน ไปซื้ออยู่ข้อ้ข้างว่าน
โอ ลูกไส้งามอีหลีพี่น้องลูกไส้ เทพบุตรอุ้ยลูกไส้เผือก จ่ายลูกงามควายตัวนี้พี่น้องแม่ใหญ่แล้วลูกไส้ยังงามอีก
148
148เกือบ150พี่น้องสีสันตนโตทองอ่างดีดีแข้งขาดีเบิดพี่น้อง
นี่ละตู้เขาเว้าราคาจะฟังนะพ่อ
คันหอยโองเว้านี่
บอกเจ้าผู้เดียวผู้อื่นเขาบ่เว้า
บ่ต้องห่วง คันหอยโองเว้านี่
ผู้อื่น
สุดยอดสุดยอดพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่นแข้งขาเพิ่น148ความสูงแม่นี่พี่น้องปาดพันบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะใหญ่อีหลีพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ก็ละหอยโอง เปิดเท่าไหร่ก็ละ
แม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูก
150,000
15เพิ่นเปิดไว้150,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่ลูก150,000เพิ่นเปิดไว้งามเด้อเพิ่นเบิ่งลูกชายเพิ่นงามงามพี่น้อง15เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะย่างไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อ่ะห้อยองค์เปิดไว้15ลูกชายงามแม่บักใหญ่พี่น้องแม่ใหญ่อีหลี อ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นไว้ถ้าผู้สนใจเอาไปพัฒนาต่อพี่น้องเพราะว่าแม่เพิ่นใหญ่แม่พัฒนาเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยองค์
093
093
075
075
3380
3380
ครับห้อยองค์
ห้อยองค์ร่องน้ำคุณตะการพืชผลบุราชธานีแม่ลูกลูกเผือกลูกรอ15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองขอบคุณหลายๆหมานครับผม สวัสดีครับขออนุญาตลูก
ครับ
ผู้หรือแม่ฮึ
ตัวเมียพอ
โอ้ยตัวแม่พี่น้องโอ้แม่หมัน
แม่มัน
<laughs> ประกันหมัน
100%
<laughs> หมัน100%โอ้ยเปิดเท่าไหร่ลูก
เปิด32อยู่บ่
เปิด32โอ้ยเนื้อตันขนาดพี่น้องตันตนโตดีดีย่าหวาลาดโตประคอข้อไปเฉียงขนาดตัวแม่ดิพี่น้อง
ครับ
วงเขาขนาด32แล้วเพิ่นเปิดไว้เนาะ ห้อยเวียดมากๆเลยแนวนี่เพิ่นให้เท่าไหร่แล้ว
เวียดให้8,000
28
ขายบ่ได้ครับ
ขายบ่ได้เนาะโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
0908
0908
245
245 065เปิดคลิปกับควายใหญ่ควายงามเพิ่นพี่น้องเปิดราคาไว้ 32เพิ่นเปิดไว้พี่น้องห้อยเวียดเฮาแต่ให้28ห่างกันอยู่4เดี๋ยวจะขยับใส่กันเดี๋ยวเพิ่นยางมาอีกคันอ้วนๆเนี่ยเพิ่นมากๆ
065 2
<laughs> อ้าวขอบคุณหลายๆมาลูก ต่อรองขออนุญาต ห้อยอุได้จังได๋มามื้อนี้ อุ้ยงามเนาะ งามหรือหล่อ หล่อหนุ่มหล่อพี่น้องหนุ่มหล่อเบิ่งแข้งขาเพิ่นอุ้ยหนุ่มหล่องามงามตาอันนี้เพิ่นก็แพงแหละเด้พี่น้อง <laughs> หนุ่มหล่อบักวินก็งาม สูงได้อยู่136 137บวกเลยพี่น้องหล่อหน้าตาหน้าหมอท้องชัดเจนพี่น้อง เบิ่งต้นโตเพิ่นงาม
ควายงามบ่พอ
ควายหล่อ แต่ว่าเจ้าของงาม <laughs> ห้อยอู้เปิดไว้เท่าใด
เปิด59,000ค่ะ
59เพิ่นเปิดไว้สายใดลืมถึงถามสายฮะ
ลูกบำบะลานแม่
เบิ่มพันล้านโอ้สายอุทัยเนาะแม่เนาะลูกเบิ่มพันล้านพอดังเอาไปเป็นพอขอกพอไข่พอพันพี่น้องเบิ่งแข้งขาดีแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องว่าแต่15 เดือนบุ้ยเบิ่งวงเขาเปิดกว้างคันควายผู้วงเขาจังสีรอพี่น้องเปิดกว้างแห้ง อุ้ยสุดยอดสุดยอดควายเพิ่นพี่น้อง59เพิ่นเปิดไว้เป็นตาต่อรอง อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรให้
063
063
580
580
8339
8339พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้รออีหลีของเพิ่น งามบ่
งาม
เนาะเป็นตาสนใจของเพิ่นเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์ได้เด้นี่
มักเด็กกล้วยงามกับของงามนี่มักปัญญัง
อ่ะเบิ่งแข้งขาเพิ่น มากปันยังบ่หนีเลยเพิ่นว่างามของเพิ่นอีหลีพี่น้องย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเดี๋ยวสิย่างไปหาพ่อเบี้ยวเนี่ย <laughs> ระวังเด้ออยู่ในสนามระวังระวัง <laughs> อ่ะย่างยากแห้งเนาะมันสิตมหลาย มันลมไปตาขาลังเถื่อ ไปจูงไปขึ้นรถ <laughs> ไป แม่สาวของหอยฟูกเปิดไว้16เนาะหอยฟูกเนาะ16หอยฟูกเพิ่นเปิดไว้พี่น้องตัวนี้ ไปเรื่อยไป แม่สาวหน่อยนี่พี่น้องต่อรองเอา16โทรมาเบอร์โทรของหอยเวทได้พี่น้อง ของเสียเวทไปลูกไป อ้าวเขากำลังต่อรองพยาบาล
ว้า
เวียดกำลังต่อรองพยาบาล เปิดเท่าไหร่พยาบาล
เอาเขามานั่งในหน้าอาจารย์
เปิดเท่าไหร่25ห้อยเวียดเพิ่นให้เท่าไหร่นะ
ไอ้23
โอ้เอาไกลแหละตัว
หมูย่างดอกหน้าเมียก็หน้าไม่เท่านะ
โอ้บ่ย่างดอกตีมันสิไปน้ำควายนี่ล่ะตี <laughs> โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาเบอร์โทรหมดเดียว
โอ้มื้อนี้เพิ่นบ่เอาเบอร์โทรเพิ่นว่าอ่ะ
จักกัน
<laughs> มันหมาน มาหาพ่อเบี้ยวซะได้มนมาหาพ่อเบี้ยวโดยตรงเลยสวัสดีครับ อันย่างยากบ่ได้ก็มาหาพ่อเบี้ยวมันงาม ท้องบ่นี่ อู้ท้อง5 เดือนแล้วพี่น้อง สูง135ได้เนาะ บวกเลยเบิ่งวงเขาเปิดกว้างดีพี่น้องหน้าหมอทองมาเลยครับหน้าหมอทองชัดเจนตนโตสีสัน ยืนที่ขี้ตมกระเกียงปานนี้แสดงว่ารักนวลสงวนโต <laughs> งามอีหลีพี่น้องควายเพิ่นงามท้องแล้ว5 เดือนนี่พี่น้อง เปิดเท่าไรวันพ่อเบี้ยว
เปิดไป37,000ครับ
37เพิ่นเปิดไว้ในราคาควายงามเลยพี่น้อง37เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อันยางมานี่บ่แม่นลูกเพิ่นได้นี่ <laughs> โอ้ลูกตัวนั้น ตัวนั้นเปิดเท่าไหร่แม่ลูก
27,500ครับ
สองตัวน่ะว้าย สองตัว27,500พี่น้องลูกผู้บ่ โอ้ลูกผู้นี่ลูกเพิ่นนั่นแม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นก็สูงอยู่พี่น้องเนาะแม่เพิ่นก็สูง27,500สองตัวพี่น้องตานั่นแม่เพิ่นสูง135บวกคืออันนี้ลูกชายเพิ่นอันนี้จัง37บ่37แม่ท้องแล้ว5 เดือนแต่ว่าแม่งามพี่น้องตัวนี้เป็นตาต่อยอดเอาไปเลี้ยงเอาไปเขาข้อเขาฟาร์มของพ่อเบี้ยวเพิ่นเอาขออนุญาตเบอร์โทรพ่อเบี้ยว
065ครับ
065 234
234 3978ครับ
3978ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม มาเบิงหอยเวนิดใดควายรอควายงามมาบานพี่น้องสองตัว
ปืนใหญ่ครับรถถัง
โอ้ปืนใหญ่กับรถถังปืนใหญ่นี่ตัวแม่ไอ้รถถังตัวผู้บุ้ยพี่น้อง
ปืนใหญ่ตัวเมีย
ถ้ามาตันเด็กเบิ่งหางเพิ่นพี่น้องหางเปเลดเปดตันไปได้สีสันตนโตอันนี้บ่ได้ขัดสีชวีวันได้นี่ หอยเวนิดหัวตะไดมาบ่ได้ขัดสีคันขัดสีออกมานี่อุ้ยเหลื่อมมองๆพี่น้อง บักผู้น้อยตัวนี้งามงามสายใดก็นี่
สายกลมครับ
สายกลมแต่ว่างามแห้งเนาะ งามแห้งพี่น้อง สุดยอดสุดยอดพี่น้องแม่พันธุ์ดีอันนี้ตัวผู้ตัวแม่บาทนี่อันนี้เจ้ารถถังอันนี้เจ้าปืนใหญ่ เลืมถามเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เอาเป็นคู่ยกคู่ยกแพ็คโหลด
เท่าไหร่
40,000ครับห้อง
40,000ห้อง
ต่อรองได้
ยกแพ็กผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ครับ
หนุ่มรอสาวสวย เบิ้งสาวสวยอีหลีพี่น้องสาวสวยสวยปืนใหญ่กับรถถังพี่น้องนั่นสาวสวยสวยอีหลีพี่น้อง
ปืนใหญ่ครับรถถังยังวะ น้องปืนใหญ่กับ
อุ
เจ้ารถถัง
้ยแต่ว่าแม่ตัวแม่งามเนาะ
ครับ
ตัวแม่งามอีหลีพี่ <laughs> โอ้ย เอาซื้อกับของมาเลยอ่ะปืนใหญ่กับรถถังเบิ่งมาเบิ่งปืนใหญ่อุ้ยงามอีหลีสวยอีหลีล่ะงามตนโตดีดีพี่น้องสีสันตนโตงามงาม
ประกันตำนี้ครับเงาหางบ่ต้องถาม
ประกันตะหนีเบิด บ่ต้องถามตนโตบ่ต้องห่วง40,000 2โตต่อใส่กันเอาไปน้ำขันสยาใส่แยกเขาเพิ่นว่า ห้อยเวนิดเพิ่นว่า
แพง
งามเพิ่นอีหลีอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยเวนิด
093
093
329
329
3601ครับ
3601
หักแพงแบ่งปันครับไผ
หักแม่ง
เงินหน่อยมาเอาตัวน้อย
หักแพงแบ่งปัน
เงินใหญ่ไปเอาตัวใหญ่
ผู้ใดเงินหน่อย
เอาตัวน้อย
ก็ต่อรองหลายๆ <laughs> เอาตัวหน่อยนะผู้หนึ่งแม่หนึ่ง40,000 ต่อรองใส่กันเอาไปน้ำกันซะมันงามคูแล้วเนาะมันงามคูแล้วอย่าแยกกันเถอะเพิ่นว่า40,000ต่อรองเอาพี่น้องอยากได้ก็ต่อเอาเพิ่นว่า
ครับ เดียวกัน
โอเคคันบ่ลุกขึ้นเพิ่นขายแน่นอนพี่น้อง
ครับผม
อ้าวขอบเพิ่นขายไปแล้วเขาเล่ๆนี่จักบาทครับนี่ 18,000เบิ่งเขาซะก่อนพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่นเขาเอิ้นเขากาบินพี่น้องตู้กาบินเขาเอิ้น 18,000 เนาะเพิ่นเปิดไว้เขาแต่เขามันงามพี่น้องเขากาบิน เป็นควายแปลกควายหายาก แต่ก่อนนี่ตู้ตีกันแต่ว่าซุมื้อนี่ถามหา ทายตู้ให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าโอ้สูงอยู่เด้พี่น้องแม่ท้องอ่างลาง18ประสานตนโตดีดีอ่ะเพิ่นมาจากไสครับ
มาจากน้ำค่ำจ้ะ
น้ำค่ำบ้านน้ำค่ำเฮานี่ น้ำคำ18เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ยเป็นตาต่อรองของเพิ่นตู้กาบิน อ่ะนี่เบิ่งควายตู้ ตะกี้ตีกันเด้เนาะควายตู้เนาะตู้เพิ่นว่าแต่ว่าซุมื้อถามหาเด้ถามหาควายตู้มันหายากมันหายากเนาะอ่ะ
คือกันล่ะกับคุยดอน
18โอ้คือกันกับควายดอนเนาะมันหายากตะกี้กับตีควายดอน อ่ะ
ตีดิ
สะดวกให้เบอร์โทรบ่เนาะครับขออนุญาต
064
064
339
339
1879
6869เพิ่นมาจากบ้านน้ำคำใหญ่เฮาโอ้1879พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นได้เพิ่นมาจากบ้านน้ำคำใหญ่ติดยโสเฮานี่ล่ะพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
แม่ลูกยังไงตอนนี้เขาว่าท่านกัน ได้เสี่ยวอยู่
<laughs> ใส่ของหอยพ่นตัวใดนี่บ่แม่สาว
แม่สาวทองไง
อุ้ยแม่สาวทองพร้อมพี่น้องอู้ยสมางามแท้ ควายห้อยพ่นนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องสมางามงามตลอดเลยของเพิ่นพี่น้องอ่องข้อตนโตสีสันวงเขา
ว่าท่านออกมาอยู่
สูง 130เท่าไหร่
140บวก
140บวกท้องพร้อมพี่น้องอุ้ย
ต้องประมาณ 5-6 เดือนอยู่
ประมาณ5-6 เดือนแล้วเปิดเท่าไหร่ห้อยพ่น
57,000
57เพิ่นเปิดไว้อุ้ย 57เพิ่นเปิดไว้ฟันน้ำนมอยู่ลูกแรกอยู่เอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยพ่น
พันน้ำนม 094
094
175
175
0401
0401เดี๋ยวถามก่อนเนี่ยอันบ่เสียดายบ่ผม <laughs> เสียดายน้ำจะได้ผมเดียวดิ โอ้ยตายเมียลากตันเสียดายดิเสียดายดิหอยพ่นเอ้ยเสียดายผมหอยพ่นเห็นแต่เมื่อวานนี่ว่าสิท่วง <laughs> อ่ะ สวัสดีครับขออนุญาต เจ้าบาทครับนี่28ตัวบักไงนี่โอ้ย28ว่าซั่น28,000น่ะบ่ ปาดควาย28,000พี่น้องสมาโพดพี่น้อง ใหญ่คัก เวียดเพิ่นบ่ทันให้บ่ ปาดตัวใหญ่ๆเนี่ย อุ้ย ใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาพูดอะตัวบักใหญ่สูงได้อยู่135 36บวกเลยพี่น้องตัวบ่น้อยเด้พี่น้องตัวบักใหญ่ตัวปลาคอข้อปลาเข็ง ย่าหวาดหลาดพี่น้องไปตาต่อรองเพิ่นอยู่28เพิ่นเปิดไว้พี่น้องมาจากไสให้ลูก ยโสเฮานี่แหละเนาะสะดวกให้เบอร์โทรบ่ลูก ขออนุญาตนะครับผม093 323 1899โตบักใหญ่พี่น้อง28เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องผู้ใดใหญ่ของเพิ่นอีหลีเด้อพี่น้องอ้าว ขอบคุณหลายๆหมานครับผมเอ้า ห้อยไอติมขายจักบาทนี่ ไป บักผู้น้อยนาใบโพของห้อยไอติม 4,000 เพิ่นเอาล่ะเพิ่นขายไปล่ะ โอ้ขายให้เวียด 4,000 ว่าซั่นห้อยไอติมโอ้ยเป็นตาจูง่ายเด้ล้อมๆไปอ้าว ไป อันนี้ เพิ่นซื้อขมิ้นจักกิโล
ได้ครับ
<laughs> ซื้อขมิ้นจักกิโลสมาคือเหลืองคักแท้ป๊าดเหลืองเวทนาพี่น้องงามงามสีสัน
สวยงามครับ สวยงามครับ
อุ้ยเนาะสมาสีดีแท้พี่น้องสีเหลืองอุยหุยแข้งขาดีตนโตดี ผู้หนึงแม่หนึงบ่นี่ หรือจัง
ตัวผู้เบิดครับ
ผู้เบิดบ่ป๊าดผู้เบิดพี่น้อง ไล่ละจังไดบาดนี้
ไล่ละ8,000
ไล่ละ 8,000 ซื่อๆนี่อุ้ย
18,000ครับ
เออไล่ละ 18,000 เออไล่ละ 18,000 พี่น้องอุ้ยงามงามพี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้อง ควายงามเพิ่นเบิ่งคักๆพี่น้องควายงาม พูดอ่ะ สีสันคักพี่น้องสีคือกันทั้งสอง สีกันคือกันทั้งสองรอก็คือกันเนาะ รอคือกันทั้งสองราคาก็เปิดไว้เท่ากัน18คือกันเนาะ18ทั้งสองตัวพี่น้องอู้งาม อันได้จังได้มากคือมีสีมาพร้อม <laughs> โอ้ขายเท่าไหร่ตัวนี้ โอ้ 15,000 อ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
เบอร์โทรครับ
อ่ะ
หวย หยัง
โอ้ย
เดี๋ยวเด้อ
ถ้าผู้สาวขอเสียจังได้ <laughs> จกอยู่ซะก่อน
เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ
<laughs> โอ้เอาโอ้เพิ่นได้เบอร์ไหมมา18ได้พี่น้องไล่ละ18รอๆทั้งสองตัวนี่สีสันบ่ต้องห่วง สีสันสุดยอดเลย โอ้ยพี่น้อง ควายงามอ่ะเบอร์โทร
081ครับ
081
4577
4577
565
565พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพิ่นได้บักผู้น้อยรอๆทั้งสองตัว
แม่นครับ
ไล่ละ18ต่อรองเอาพี่น้อง
ต่อรองเลยครับ
ถ้า 2ตัวนี่36แต่ว่าต่อรองได้เนาะ
ครับ
คันใดเป็นเอาเป็นชุดนี่ถือหลายเนาะต่อรองได้หลายเพิ่นคือมีปีแล้วนั่น เรื่องห้อยแฮกอันจองไว้บ่นะ
แค่เขายัง
โอ้ โอ้ เอ้ยยังก่อนเบอร์โอ้อ้าวบ้านนี้ของห้อยแฮก เท่าไหร่
16,500ครับ
16,500บักผู้น้อยคือกัน
ครับสูง
สูง
เบื้องแข้งขา
หุ่นดีสีดี สีคล้ายๆของอย่างก่อนยกมงคลนี่เนาะ พอคล้ายๆยกมงคลสีนี่พี่น้องสีงามแข้งขาดีสูงสูงอีหลีตัวนี้
สูงครับ
สูงเนาะหน้าตาสวยพี่น้องเออหน้าตารอ สู่ห้อยแฮกบ่ได้ดอกรอจังได๋ก็ได้ <laughs> เบิ่งบักอ่องข้อเนาะยาวเนาะอ่องข้อยาวพี่น้องแข้งขาดี
แข้งขาใหญ่หลาย
เนาะแข้งขาดีเล็บดีพร้อมเล็บงามพร้อมพี่น้องเปิดไว้ 16,500พี่น้องเพิ่นเปิดไว้มีขวัญมงคล
6,500ครับ
ขวัญซองทางขวัญทั้งขางมีพร้อมเบิดเรียบร้อย16,500ห้อยแฮกเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยแฮก
062
062 485
485 4970
4970ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับห้อยแฮกได้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานห้อยแฮก
ครับผม
หมานแน่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
หมานนะครับ
หมานแล้วย่างตัวเดียวนี่แหละเนาะอ่ะมันหมาน ใส่เออจังว่าอ๋อแยกลงมาอ่ะมา อันผู้น้อยเนาะ ผู้น้อยพี่น้องสีสันดีๆตนโตดีๆพี่น้องเบิ่งแข้งขาถ่ายตันจูรูเลยพี่น้องสีดอกเหล้างามงามเปิดเท่าไหร่ลูก
14,000ครับ
14,000 14,000บักผู้น้อย สูงประมาณเกือบ120เนาะบ่ถึงคักปานใด เฮ้110แหน่เพิ่นวัดแล้ว110ประมาณ110บ่มีผาดว่าซั่นเพิ่นว่าแม่นความเพิ่นสายตาในห้อยกับสายตาผม เนาะ14 14เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะ114เพิ่นอ้าว14เพิ่นเปิดไว้บักผู้น้อยมาหนุ่มรอจาก ดอนเพิงน้ำกัน จับสามาคือรอคือกันเด้ไอ้น้อยกันรอทั้งสอง พระเอกทั้งสองอ้าวโอเคขออนุญาตเบอร์โทร
097
097
238
238
2999
2999คันบ่ว่าพี่กับน้องเบิ่งบ่คือเด้บ่ว่าพี่กับน้องเบิ่งก็คือกันบาดนี้ <laughs> อ้าวมันมาลูกมันมา เบิ่งหน้าตาละคือเลยบาดนี้
ตัวทนไง
ขออนุญาตแม่บักใหญ่เท่าไหร่
ตัวทนไง
24,500แม่บักใหญ่พี่น้องสีดอกเหล้างามงาม24,500แม่สาวพร้อมผสมพี่น้องสูงประมาณ135ได้เนาะ135บวกพี่น้องยาวอาลาดเด้พี่น้องสีสันดี24,500เพิ่นเปิดไว้ แม่สาวอยู่เด้เนาะ
ครับแม่สาวทอง
แม่สาวท้องบ่โอ้ยท้องพร้อม โอ้ยพี่น้องประกันพร้อมเดียวเอ้านี่บ่ใบเพิ่นใส่พอได้ไว้
แข็งดีลำดี
เพิ่นมีใบมีหลอดมีเอกสารครบพี่น้องอุ้ยแม่สาวท้องแรกอยู่พี่น้อง
ลูกใครอาทิตย์ลูกใครล่ะ
เบิ่มบ่ เบิ่มพี่น้องเบิ่มจูเนียร์เพิ่นใส่เบิ่มจูเนียร์พูดอ่ะเบิ่มจูเนียร์
หันมามึง หันหน้าเขากล้องนี่ดิหันหน้าเขากล้องนี่ดิ
เพิ่นเข้าแล้ว <laughs> ห้อยปูมาแล้วบ่มื้อนี้ห้อยปูมาแล้วบ่
เขาอีก มาเด้อครับมาน่ะมาน่ะ
โอ้มาเมื่อคืนห้อยปูเพิ่นออกโปกเด้เมื่อคืนออกโปกแล้ว <laughs> 24,500โอ้ยเป็นตาทอร่องเพิ่นพี่น้องควายทองพร้อม
สมมาแล้ว
โอ้สมมาใส่กับเบิ่มจูเนียร์ไว้พี่น้องพูดน่ะสูงได้135บวกยาวอาลาดต้นโตดีอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
080
080
470
470
5974
5974พี่น้องผู้ใด
ว่าท่านโทรมาหาปล่อยปูก็ได้
โอ้โทรมาหาห้อยปูก็ได้ห้อยจิตก็ได้บ้านดอนเพิงเนาะ ศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีต่อรองเอาแต่ว่าเป็นตาเลี้ยงคักควายตัวนี้พี่น้องงามๆท้องพร้อมท้องแรกอยู่อ้าวขอบคุณหลายๆมันครับผม โอ้ยางยากยางยากไป มานำมาหาห้อยเอก ห้อยเอกเอาหยังยัดท้องมันคือตันเนี่ย <laughs> ป้าโตมาคือตันเป็นตานายดิพี่น้อง อ้วนเป็นตานายพี่น้องกินยังมาอีหล่าคือมาอ้วนนี่ป้าบักผู้น้อยเนาะ ผู้น้อยรอๆตันๆพี่น้องตันคัก อุ้ยเพิ่นได้จากได้มาตันแท้เปิดเท่าใดห้อยเอก15 15ตันเป็นตานายพี่น้องตันเป็นตัน15เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต้นโตดีสีสันดีขี้ตมได้หลายบ่เกลือขี้ตมเลย พูดอ่ะอ่องข้อชัดเจนพี่น้องอ่องข้อยาวพร้อม15เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง หลังเปเลดเป็ดท้ายบักนาวตัดไปเบิ่งบ่ได้ขี้ตมมันหลาย <laughs> ท้ายดีคักเนาะอุ้ยท้ายดีคัก อุ้ยพี่น้องเลี้ยงไว้ดูเล่นสบายเป็นตาหักพร้อมหัวควายตัวนี้พี่น้อง15ต่อรองเอาห้อยเอกเนาะขออนุญาตเบอร์โทร
089
089
718
718
5065
5065เนาะผู้ใดสนใจโทรมาหาห้อยเอกบ้านดอนเพิงศรีเมืองใหม่อุบลได้พี่น้อง15ต่อรองเอาพี่น้องรอๆงามๆเป็นตาหักเป็นตาเอาไปดูเล่นพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมาลูก มาทางสายเผือกพี่น้องเห็นสายเผือก2ตัวมาเปิดราคาสายเผือกน้ำเพลินพี่น้อง สายเผือกสายดำ ขออนุญาตครับ แม่พันธุ์สายเผือกกับสายดำเนาะตัวนี้จักบาทครับนี่ โอ้ตัวผู้โอ้ยจักบาทครับ 16,000ตัวนี้ 16,000ตัวผู้เด้พี่น้องตัวนี้ผมวานตัวแม่สูงได้อยู่127 128ประมาณนั้นตัวผู้เด้พี่น้อง 17,000 บักผู้น้อย แม่สาวละบาทนี้ 25,000 25,000แม่สายเผือกเด้พี่น้องแม่พันธุ์สายเผือก 25,000 ไปเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายงามอยู่พี่น้องนี่ 25,000พี่น้อง นี่งัวแม่สาวงามๆถ่ายดี ต้นโตดีสีดีพี่น้องแข้งขาดีเบิด 25,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอันนี้ 17,000 บักผู้น้อย 17,000 ราคานี่อันนี้แม่นี่สูงประมาณ125บวกพี่น้องแม่สายเผือกเพิ่นพี่น้องอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกัน อ่ะนี่ ตัวนี้บักผู้น้อยสายเผือก มาน้ำกันบ่ครับนี่ โอ้คนละนี่ อ่ะนี่ เบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองเดี๋ยวสิขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองอ่ะ นี่เบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องแม่สาวเด้อพี่น้อง มักน้ำเพิ่นบ่โอ้มีขวัญมงคลนำพี่น้องขวัญสองทาง เปิดไว้25เนาะลูกเนาะ25ต้น17เนาะขออนุญาตเบอร์โทรลูก080 160 5130มาจากไสนี่ลูกเนาะ ยโสเฮานี่พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ได้ขอบคุณหลายๆลูกมันบักภูเผือเข้าเท่าไหร่นี่ ภูเผือเข้าเท่าไหร่
ผู้เพียกนี่ 10,500
10,500 12,000กับ500พี่น้องผู้ใดสนใจสายเผือกเอาไปต่อยอด สายเขาหลายน้ำ <laughs> เขาหลายน้ำดีเป็นสายแคระก็ได้เพราะว่าสูงประมาณ100บ่ถึง120เด้ความสูง เป็นสายแคระสายเผือกเทิงแคระเทิงเผือกได้2ต่อพี่น้อง เปิดกระถือๆ 12,000กับ500เพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไส
มาจากมา เพิ่มนาจ
อ๋อบรรณามาอำนาจเจริญพี่น้องเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ข่อยบ่มีเบอร์โทร
โอ้บ่มีเบอร์โทรเนาะอ้าวเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องผู้ใดสนใจไปบันหน้ามา <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรได้ประมาณนี้คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดี